สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Sakana san จะมาแนะนำ PSB นะครับ เป็นสังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันใหม่นะครับ ของ GEX นะครับ ก็จุดเด่นของมันนะ คือ ให้ดมเลย มันจะไม่เน่าเหมือนไอ้อันอื่น แต่มันก็มีกลิ่นนิดๆแต่ว่ามันจะไม่เหม็นแบบพวกทั่วๆไปนะครับ มันจะไม่เหม็นมาก เนี่ยมีกลิ่นไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
ใช่ยืนยันครับว่ากลิ่นเบามาก
ให้ กลิ่นบางมากนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เลี้ยงอยู่ในบ้านนะครับ คือเพราะว่าถ้าเป็น PSB ทั่วๆไปเนี่ยเปิดมาแล้วเนี่ย บางทีไม่ใช่แค่เราช็อก คนข้างๆเราเนี่ยตกใจ กินเฮ้ยกินอะไรวะเฮ้ย แกเอาอะไรมาวะทำไมมันเน่าจังวะอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีปัญหา กันได้นะครับอันนี้ก็สำหรับคนที่เลี้ยงในบ้านนะครับจะดีมาก เนี่ยแล้วมัน ใช้นะครับ1 ลิตรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อมีประมาณ10 ล้านเลยเหรอ10 ล้านตัวเลยนะ ทำให้เกิดแพลงก์ตอนด้วยนะครับ เนี่ย40 ล้านต่อลิตรนะครับ ที่เขาบอกมา โหดว่ะ PSB นี่ดีนะเพราะว่ามันเป็นสังเคราะห์แสงไงเวลาถ้าตู้แบบเน่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เติมไปแป๊บเดียวเนี่ยเราเปิดแสงมาอย่างเงี้ย มันทำให้ไซเคิลเนี่ยมันยังไงอ่ะมันแป๊บเดียวของเสียมันก็ลดแล้วนะครับ เร็วมากแต่ว่า ข้อเสียอย่างเดียวคือมันไม่ไปสิงสถิตอยู่ในระบบกรอง เพราะว่ามันเป็นสังเคราะห์แสงนะ แต่ว่าพอมันตายไปแล้วเนี่ย พอมันหมดอายุของมันไปเนี่ย มันก็กลายเป็นสารอาหารให้พวก แพลงก์ตอน พวก ไม้น้ำอะไรพวกนี้ได้นะครับ มันก็ดีไปอย่าง ถึงมันจะไม่ไปสิงสถิตอยู่ในกองเราก็จริงนะครับ แล้วก็ช่วยเรื่อง green wall ด้วยนะ PSB เนี่ยช่วยเรื่อง green wall ด้วย นะครับ พวกเมดากะนี่จะใช้กันมาก เมื่อก่อน ตู้ไม้น้ำผมก็ใช้นะครับ เวลาแบบเพิ่งเซตตู้ใหม่ๆอย่างเงี้ย ระบบมันยังไม่เซตตัวเงี้ย เติม PSB ไปช่วย ถ้าเกิดมีเราลงปลาไปแล้วเนี่ย มันมีของเสียขึ้นนิดนึงเนี่ย เติม PSB ไปช่วยปุ๊บแป๊บเดียวอ่ะ หรือในตู้ปลาโลน่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ใช้ เพราะว่า ใช้เสร็จแล้วเนี่ยน้ำตอนนั้นเนี่ยมันจะใสแบบ คือบอกไม่ถูกอ่ะ ขนาดเป็นกระจกธรรมดา คือถ้าเทียบระหว่างก่อนใส่หรือไม่ใส่เนี่ย คือจะรู้เลยบอก เฮ้ย มันต่าง ไม่ต้องกระจกคริสตัลเคลียร์ไม่ต้องไฟเวอร์วังอลังการอะไรเนี่ย คือเรารู้เลยว่าน้ำมันใสผิดปกติแบบ สุดยอด แต่ว่าต้องเปิดไฟนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ทำงาน คือชอบมากเลยเมื่อก่อนที่ใช้นะครับ แต่มีข้อเสียคืออย่าไปเก็บในที่ร้อน อย่าไปเก็บในที่อับแสงอะไรเงี้ยนะครับ พอไปเก็บในที่ร้อนที่อับแสงอะไรเงี้ยเขาตายนะครับ ก็อยู่ อุณหภูมิห้องแอร์อะไรเงี้ยก็กำลังดี ถ้าอยู่ข้างนอกก็ต้องแบบ ไม่ร้อนมากอะไรเงี้ยนะครับ เพราะบางคนก็เอาไปรดน้ำไปผสมรดน้ำต้นไม้ ไปอะไรเนี่ยมีวิธีใช้เยอะแยะมาก PSB นะครับ แต่ว่าบางสูตรเนี่ยมันจะมีกลิ่นรุนแรง แต่อย่างเจ๊กเนี้ยอย่างเก๊กของเก๊กเนี้ยกลิ่นมันจะไม่รุนแรง เราใช้ในบ้านได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไร ไม่งั้นบางทีไปเอาที่เขาหมักมีน้ำปลา มีนู่นมีนี่มีนั่นมาอะไรอย่างเงี้ย มันเปิดมาแล้วมันกลิ่นแบบแล้วมาเทในบ้านมันก็แบบ นะ มันก็แบบ เขาคงจะไม่ค่อยชอบกันนะคนในบ้านนะครับอันนี้ตู้นี้ก็ใส่เนาะ
ใส่ตัวนี้ก็ใส่
อันนี้เป็นตู้ตัวอย่างนะครับที่ใส่นะครับปลาก็เยอะนะครับ น้ำก็ใส เป็นแค่กองนอกแบบแขวนของซันซันเองนะ
ตัวนี้ใส่ได้อาทิตย์หนึ่งละ ใส่ทุกวันเลย
อันนี้ใส่มาทุกวันนะครับน้องเขาบอก ระบบก็โอเคเลย ตู้ไม่มี CO2 ด้วยนะเนี่ยงามขนาดนี้เลยนะครับ
เป็นผลมาจาก PSB
ก็ PSB ก็พอมัน หมดสภาพหมดชีวิตแล้วนะครับมันก็เป็นสารอาหารให้พวกนี้ต่อได้ด้วยให้พวกต้นไม้ เมื่อก่อนเนี่ยชอบใช้ในตู้ใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าตู้ใหญ่ๆเนี่ยเวลา จะเปลี่ยนน้ำบ่อยๆแบบหมดตู้เลยอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะตู้มันบางทีมันเป็นพันลิตร700กว่าลิตร800กว่าลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปไม่ได้ว่าจะต้องมาเปลี่ยนน้ำ100%กันทุกวัน ถ้าทำได้นี่ก็โอ้โหโคตรเปลืองน้ำอ่ะนะครับ
ใส่ได้
เดี๋ยวส่งเทลงไปให้ดูนะครับ ปกติตู้นี้ใส่กี่ฝาครับ
ฝาเดียว
ฝาเดียวเนาะ เนี่ยมันก็ใส่ลงมาเลยนะ มีจุดเด่นของ GEX นะครับคือจะกินไม่แรงนะ ถ้าเราเทียบกับตัวซูเปอร์เป็นไงบ้าง
ก็ ซูเปอร์จะทำให้ต้นไม้โตดีกว่า ถ้าเป็นของตัวซูเปอร์เพราะว่าจะเข้มกว่าแต่ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าต้องการน้ำใส
อ๋อ
แล้วก็กลิ่นเบา ใช่
เพราะมันออกแบบมาให้คนที่เลี้ยงในบ้าน
ใช่ส่วนตัวนี้จะเน้นทางเรื่องสารอาหาร อันนี้เป็นขนาดทดลองที่ใส่ตู้นี้
อันนี้ อีกตัวนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวอีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวไปที่บ้านกัน
ใช่
อันนี้เป็นซูเปอร์ PSB ของ AB Club นะเดี๋ยวเราไปที่บ้านมีที่บ้านอยู่แล้ว เนี่ยปลาระบบ มันไม่ไปสิงสถิตในกองก็จริงนะแต่มันก็ช่วยระบบเยอะเหมือนกันนะครับ ไอพี่ทอมร้านอะ ต้นสายปลายน้ำเนี่ยชอบใส่มากเลยดูเมื่อก่อนเขาเซตตู้นะ เราก็ใส่แต่ว่าเราชอบใส่ตู้อโลวาน่าเพราะว่าอโลวาน่าน้ำมันจะใส สวยเหมือนปลาลอยในอากาศเลยนะเวลาใส่ตู้อโลวาน่า เออ ชอบเลยเหมือนปลาว่ายอยู่ในอากาศอ่ะ คือไม่ต้อง คือกระจกไม่เกี่ยวอ่ะ <laughs> คือมันแบบมันเห็นเลยอ่ะว่าปลามันลอยในอากาศอ่ะ นะคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาเมืองนอกที่เขาเลี้ยงอโลวาน่าแล้วตู้มันน้ำใสอ่ะ ปลามันลอยในอากาศไม่รู้ใส่ PSB เหมือนเราเปล่าแต่ว่าของเราอ่ะใช่เลยนะ อันนี้ก็วันนี้มาแนะนำตัวนี้ นะครับสำหรับที่ใช้ในบ้าน มีอ่างเลี้ยงเมดากะอยู่ในบ้าน ตู้นาโน ตู้เล็กอะไรอย่างเงี้ย ตู้ถาดอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่มีกลิ่น เพราะถ้าเอาตัวธรรมดาบางทีอาจจะมีกลิ่น แล้ว คนในบ้านอะไรเงี้ย แฟน พ่อแม่เนี้ยเขาบางทีเปิดมา <laughs> เขาอาจจะตกใจ เพราะทำไมกลิ่นมันเน่าอะไรอย่างนี้นะ นะครับ ก็นี่ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ราคาอาจจะ ไอ้นี่กว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ลด เหมือนแบบช่วยเราอะช่วยให้ทุกคนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับตู้เราอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าบางทีมันมีกลิ่นมีอะไรเงี้ยมันก็ไปกระทบกับ คนรอบข้างเราอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยชอบให้เราเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ